นะคะ หลวงพ่อก็มาแล้วนะคะ คุณยายทวดก็ได้ใส่บาตรแล้วนะคะ แต่ว่า
ยายไปนั่งเก้าอี้พุ่น
พ่อควาญของเรายังไม่มานะคะ นี่นะคะ คุณยายทวดนะคะ
นั่งนี่ก็ได้ว่าหลวงตา บอกนั่งไงให้
เพราะว่าพ่อควาญไปเกี่ยวหญ้ายังไม่กลับมานะคะ คุณยายก็ใส่บาตรนะคะ แต่วันนี้พี่ช้างของเราไม่ได้ตักนะคะ เพราะว่า คุณยายหลังไม่ค่อยดีนะคะ คุณยายจะตักบาตรอย่างนี้เป็นประจำทุกเช้านะคะ นะคะ นี่นะคะ นี่หลวงตาก็ให้ศีลให้พรแล้วนะคะ แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนพ่อควาญของเรายังไม่กลับมานะคะเพราะไปเกี่ยวหญ้าให้ลูกชายนะคะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์ เป็นสะพานบุญให้ช่องของพลายสีดอคำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ FC ตอนเช้านะคะ วันนี้พี่ค้ำของเรานะคะ ไม่ได้ใส่บาตรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อไปตัดหญ้าแต่เช้านะคะแปลงหญ้าที่คุณพ่อซื้อหมดแล้วนะคะคุณพ่อก็เลยไปหาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าข้างทางนะคะ เอามาให้ลูกชายเรานะคะ ก็ให้คุณยายทวดใส่คนเดียวไปก่อนเนาะลูกเนาะเดี๋ยวให้พ่อมาก่อนพรุ่งนี้นะลูกหนูค่อยใส่นะครับครับก่อนลูกครับครับเร็วหนูมาทักทายแม่ๆนะคะ เดี๋ยวให้พ่อมาก่อนนะลูกเนาะพ่อไปหาหญ้าให้หนูนะลูกเนาะเนาะเขามีเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะ ก็เห็นไก่นะคะแม่ๆค่ะ นะเอามาทักทายแม่ๆลูกแล้ว เดี๋ยวให้คุณยายทวดใส่บาตรก่อนเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูค่อยใส่เนาะพ่อไปหาหญ้าให้หนูอยู่นะลูกเนาะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ เมื่อคืนฝนไม่ตกนะคะแม่ๆค่ะ นี่หนุ่มหล่อของเรานะคะ เดี๋ยวรอหญ้าจากพ่อนะลูกเนาะ คุณพ่อเอาไปตัดหญ้าตั้งแต่ตี 5นะคะ ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยนะคะ แล้วว่ารีบกลับไปว่าจะกลับมาให้ทันพาลูกชายตักบาตรนะคะ แต่ว่าคงมาไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวพระก็จะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยใส่นะลูกเนาะ เดี๋ยวรอหญ้าจากพ่อนะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณยายทวดใส่บาตรต่อนะคะ